สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นสปอยยาวของมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันห้า โดยชื่อตอนในตอนนี้จะมีชื่อตอนประมาณว่าลูกปีศาจหรือว่าทายาทปีศาจอะไรประมาณนี้นะฮะ โดยหน้าปกตอนในตอนที่ หนึ่งพันห้า ก็จะเป็นรูปของคาตาคุริที่กำลังนั่งกินโดนัทกับนมพร้อมกับลูกแมว โดยสปอยยาวในตอนนี้ก็ได้เริ่มต้นมาที่แบ็กมาเรียที่เธอนั้นกำลังพยายามจะให้ซันจินั้นเรียกนิโคโลบินมาเพราะว่าในตอนนี้ทางเข้าชั้นสามทั้งหมดนั้นถูกวางกับดักเอาไว้โดยใยแมงมุมของแบ็กมาเรีย ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดนิโคโลบินนั้นบุกเข้ามานะฮะเธอนั้นก็จะถูกจับแล้วก็ถูกดักเล่นงานโดยลูกน้องของแบ็กมาเรียทันที แต่ว่าซันจิในตอนนั้นต่อให้บาดเจ็บขนาดไหนก็ไม่ยอมเรียกโรบินสักทีนะฮะ จนเหล่าลูกน้องของแบ็กมาเรียที่เป็นผู้หญิงนั้นเริ่มหวั่นไหว แล้วก็เริ่มร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกนะว่าชายคนนี้เขายอมเจ็บปวดแล้วก็ต้องอดทนเพื่อพวกพ้องของเขา แบ็กมาเรียก็เลยใช้สนับมือต่อยเข้าไปที่ซันจิอย่างไม่ยั้งนะฮะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าซันจินั้นไม่ยอมเรียกนิโคโลบินเธอนั้นก็จะต่อยซันจิต่อไปเรื่อยๆจนซันจินั้นบอกให้หยุดแล้วก็พูดนะว่าฉันขอพูดอะไรสักแป๊บหนึ่งได้ไหม เหล่าลูกน้องของแบ็กมาเรียที่เป็นผู้หญิงนั้นก็ต่างตกใจนะฮะ ว่าชายคนนี้กำลังจะพูดอะไรเท่ๆประมาณว่าฉันนั้นยอมตายเพื่อพรรคพวกของฉัน แต่ว่าคำที่ซันจินั้นตะโกนออกมาก็กลับไม่ใช่แบบนั้นเลยนะฮะเพราะว่าคำพูดของซันจินั้นคือช่วยด้วยโรบินจังฉันถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ที่ห้องจัดเลี้ยงชั้นสามฉันขอโทษ และเมื่อได้ยินแบบนั้นทั้งแบ็กมาเรียแล้วก็เหล่าลูกน้องนั้นก็ต่างช็อกนะฮะแล้วก็ต่างตกใจจากคำพูดของซันจิ แต่ว่าหลังจากนั้นแบ็กมาเรียนั้นก็ยังไม่หยุดและเธอนั้นก็ยังต่อยแล้วก็ซ้อมซันจิต่อไป และเสียงของซันจิที่ตะโกนในตอนนั้นก็ถูกส่งไปทั่วเกาะ โดยที่แต่ละคนที่ได้ยินนั้นก็จะมีอาการต่างกันนะฮะ อย่างเช่นกลุ่มของกัปตันคิดนั้นก็ได้บอกนะว่าเสียงที่ถูกส่งออกมามันจะน่าสมเพชอะไรขนาดนั้น ส่วนทางด้านลูกเรือของรอนนั้นก็ได้บอกนะว่า นั่นมันเสียงของลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางไม่ใช่หรือไง ส่วนทางด้านแฟรงกี้ในตอนนั้นที่ต่อสู้กับซาสกิ ซาสกินั้นก็ได้พูดนะว่าลูกเรือของแกน่ะมันน่าสมเพชชะมัดที่หลอกนิโคโลบินให้ไปตกหลุมพรางแบบนั้น ส่วนทางด้านมาโก้ที่ต่อสู้อยู่กับคิงเขานั้นก็ได้หัวเราะออกมาเมื่อได้ยินเสียงนั้นนะฮะ ซึ่งในฉากการต่อสู้นี้เราก็จะเห็นนะว่าคิงเขานั้นสามารถยิงบางอย่างออกมาได้เหมือนกับปืนกล ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นพลังไฟของเขาหรือไม่ ส่วนทางด้านนามิที่รู้ดีอยู่แล้วนะว่าซันจิยังไงเขานั้นก็ไม่มีทางทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว นามิก็เลยบอกนะว่าน่าเศร้าอะไรขนาดนี้ศัตรูของซันจินั้นจะต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆส่วนอุซปที่อยู่ด้วยนั้นก็สังเกตเห็นนะว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันออกมาจากสัตว์ที่มีกระดาษรูปดวงตาติดอยู่ แล้วเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพกลับมาที่แบ็กมาเรีย ซึ่งแบ็กมาเรียในตอนนั้นก็เหมือนจะชอบซันจิเป็นอย่างมากนะฮะ ขณะที่เธอบอกนะว่าเธอนั้นจะไม่ยอมปล่อยเขาไป และซันจินั้นจะต้องติดอยู่ในห้องนี้เหมือนกับคนอื่นๆที่ถูกแบ็กมาเรียนั้นจับเอาไว้แล้วคอยบอกนะว่า แบ็กมาเรียนั้นเป็นคนเดียวที่พวกเขารัก แต่ว่าซันจินั้นก็ไม่ยอมแล้วก็บอกนะว่าไม่เพราะว่าฉันต้องการที่จะรักผู้หญิงทุกคน แบ็กมาเรียไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยโกรธขึ้นมานะฮะแล้วก็ใช้สนับมือชกไปที่ซันจิอีกครั้ง แต่ว่าจู่ๆโรบินเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับมือขนาดยักษ์ตบไปที่หน้าของแบ็กมาเรียอย่างแรงและเธอนั้นก็ได้บอกนะว่าฉันเคยอยู่ในองค์กรที่ชั่วร้ายมานานและถ้าเกิดว่าเพื่อนของฉันนั้นบาดเจ็บแล้วก็ฝั่งที่เป็นปีศาจของฉันนั้นก็จะปรากฏตัวออกมา แล้วเนื้อเรื่องก็ได้มีการอธิบายเรื่องราวก่อนหน้านี้นะฮะ ว่าบุ๊กนั้นใช้ดาบเยือกแข็งของเขานั้นทำลายใยแมงมุมของแบ็กมาเรียจนหมด มันก็เลยทำให้โรบินนั้นสามารถเข้ามาในห้องนี้โดยที่ไม่ติดกับดัก และเมื่อบุ๊กปรากฏตัวออกมาเขานั้นก็ได้ใช้ดาบเยือกแข็งนะฮะในการฟันไปที่ใยแมงมุมของซันจิแล้วก็ปลดปล่อยเขา แบ็กมาเรียก็เลยออกคำสั่งนะว่าจับตัวขาดำเอาไว้ฉันจะไม่ปล่อยให้นายหนีไปแน่ โรบินในตอนนั้นที่มีใบหน้าที่น่ากลัวก็เลยพูดขึ้นมานะว่า นั่นคือคำพูดสุดท้ายของเธอใช่ไหม และหลังจากนั้นโรบินก็หันหน้าเข้ามาหาซันจิที่กำลังวิ่งหนีและเธอนั้นก็ทำหน้าตาสดใส พร้อมทั้งขยิบตาให้กับซันจิแล้วก็บอกนะว่าขอบคุณที่ขอความช่วยเหลือจากฉันฉันมีความสุขมากที่ได้ทำแบบนี้ ซึ่งซันจิไม่ได้ยินแบบนั้นก็มีดวงตาเป็นรูปหัวใจแล้วก็วิ่งหนีไปจากห้องนั้น ส่วนทางด้านยามาโตะในตอนนั้นเธอนั้นก็ได้จับหนูที่มีกระดาษรูปดวงตาแล้วก็อธิบายนะว่าพวกสัตว์พวกนี้เนี่ยเป็นสายลับของไคโดที่มีชื่อเรียกว่าเมอรี่ พวกมันคือไซบอร์กที่ถูกปล่อยไปทั่วทั้งเกาะและจะคอยส่งสัญญาณภาพไปให้มนุษย์ที่คอยควบคุมมัน และนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้พวกของไคโดนั้นรู้แล้วพวกเราเนี่ยกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ห้องนี้และพวกมันก็กำลังจะมา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ยามาโตะแล้วก็ชิโนบุก็จะต้องร่วมการต่อสู้โดยที่มีโมโมโนสุเกะที่ซ่อนอยู่ในเสื้อของยามาโตะ ซึ่งก็คงพูดได้คำเดียวนะว่าไอเด็กคนนี้มันเอาอีกแล้ว แล้วก็ได้ตัดภาพไปที่แจ็คของภัยแล้ง ซึ่งในตอนนั้นแจ็คที่อยู่ในร่างแมมมอสแล้วก็มีผ้าพันแผลอยู่เต็มตัวนั้นก็กำลังจะวิ่งไปนะฮะยังห้องที่กลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นอยู่เพื่อฆ่าพวกเขาโดยแจ็คนั้นก็บอกนะว่าเขานั้นจะล้างแค้นกับอินุอาราชิในกลุ่มโมชิแล้วก็ไลโซ และแจ็คนั้นก็ได้ติดต่อหาแบ็กมาเรียนะว่า เขานั้นจะเป็นคนสะสางเรื่องกลุ่มเก้าปอกดาบแดงเองเพราะว่าถึงแม้พวกมันจะบาดเจ็บหนักแต่ว่าพวกมันก็ยังแข็งแกร่งเกินไปสำหรับกลุ่มหกล่องนภาในตอนนี้ ส่วนทางด้านแบ็กมาเรียในตอนนั้นก็ได้เตรียมตัวสู้กับโรบินนะฮะโดยที่แบ็กมาเรียในตอนนั้นก็ได้ถอดชุดกิโมโนท่อนบนออก ซึ่งที่หลังเธอนั้นก็มีรอยสักบางอย่างเหมือนจะเป็นคำประมาณว่าเธอนั้นมีปัญหากับผู้หญิง และแบ็กมาเรียในตอนนั้นก็ได้ถืออาวุธยาวขนาดใหญ่ที่ส่วนปลายมีรูปร่างเหมือนกับโยไคนะฮะรูปร่างเป็นกงล้อเพลิงของญี่ปุ่น ซึ่งบุ๊กเมื่อได้เห็นแบบนั้นก็หน้าแดงขึ้นมา และแบ็กมาเรียนั้นก็ได้บอกนะว่านิโคโลบินชีวิตของเธอตอนนี้ตกอยู่ในมือของท่านไคโดแล้ว โรบินก็เลยพูดออกมาคำเดียวนะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นฉันยอมตาย โอเคและเนื้อหาสปอยยาวในตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นก็จะมีประมาณนี้ซึ่งอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ โอเคและถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ